ในช่วงที่ผ่านมามีเรื่องหนึ่งในอาเซียนที่เข้มข้นมากนะคะ คือการเผชิญหน้าทางการทูตระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็มีมาเลเซียเข้ามาเป็นตัวกลาง แล้วเรื่องมันก็พลิกแบบคาดไม่ถึงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเกมการทูตครั้งนี้กันค่ะ ว่าจริงๆ แล้วเกมนี้มันพลิกกันที่ตรงไหน กลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายเป็นยังไง แล้วอะไรคือหมัดน็อกที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย
ครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่การสู้กันด้วยกำลังทหารนะ แต่มันคือการสู้กันด้วยข้อมูล และความจริง และก็เรื่องเล่าในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ย โอ้โห มันสะเทือนไปทั้งภูมิภาคเลยครับ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ถ้าจะให้เข้าใจว่าเรื่องมันพลิกได้ยังไง เราต้องเข้าใจเกมของแต่ละฝ่ายก่อน เริ่มจากฝั่งกัมพูชาก่อนเลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ชัดเลยว่ายุทธศาสตร์ทั้งหมดของเขาที่ใช้สื่อสารกับชาวโลก จริง ๆ มันตั้งอยู่บนเสาหลักแค่สองต้นเท่านั้นเอง
ใช่ครับ เป็นเสาหลักสองต้นที่ออกแบบมาอย่างดีเลยนะฮะ เพื่อสร้างเรื่องเล่าที่มันทรงพลังทางอารมณ์ ข้อแรกคือการยืนยันว่าทุ่นระเบิดที่เจอน่ะเป็นระเบิดเก่า
ระเบิดเก่าที่ตกค้าง
ใช่ครับ ตกค้างมาจากสงครามยุคก่อน ไม่ใช่ของใหม่เพิ่งเอาไปวาง ส่วนข้อที่สองอันนี้อ่อนไหวมาก คือการกล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นคนยิงใส่พลเรือนชาวกัมพูชา
คือถ้ามองในมุมกลยุทธ์สองประเด็นนี้มันทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องแรกคือปัดความรับผิดชอบไปให้อดีต ส่วนเรื่องที่สองนี่คือสร้างภาพจำเลยกับเหยื่อชัดเจนมากเลย เพื่อดึงความเห็นใจจากนานาชาติ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่าย แล้วก็เรียกอารมณ์ร่วมได้ทันที ระเบิดเก่าก็ทำให้ดูเหมือนโศกนาฏกรรมในอดีต ส่วนเรื่องพลเรือนก็ทำให้ภาพของกัมพูชากลายเป็นเหยื่อที่น่าสงสาร ถ้าสองเรื่องนี้จุดติดในเวทีโลกได้นะ ถือว่ากัมพูชาคุมเกมได้เลย นี่คือหัวใจของเขาเลยครับ
ในขณะที่กัมพูชาเลือกใช้การโจมตีทางอารมณ์ ฝ่ายไทยกลับเลือกเดินทางที่ตรงกันข้ามเลย คือไม่ได้ออกมาตอบโต้ด้วยวาทกรรมร้อนแรง แต่เลือกใช้แนวทางที่ดูเหมือนจะน่าเบื่อกว่า แต่กลับหนักแน่นกว่ามาก นั่นคือการใช้หลักฐาน
ใช่ครับ เป็นการเดินเกมที่สุขุมแล้วก็เป็นมืออาชีพมาก สิ่งที่ไทยทำคือ เปลี่ยนสนามรบจากหน้าสื่อ ไปสู่เวทีการทูตที่เป็นทางการ
อืม
ขั้นแรกเลยนะฮะ คือเชิญทูตจาก ห้าสิบเก้า ประเทศมาฟังบรรยาย สรุปแล้วก็แสดงหลักฐานทั้งหมดที่มี
คือการไม่ดูเลย
กางให้ดูเลยไม่ได้พูดลอยๆ
เหมือนเปิดบ้านให้คนอื่นเข้ามาดูเลยว่าความจริงคืออะไรไม่ได้เก็บข้อมูลไว้คนเดียว
ถูกต้องครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เชิญทูตมาฟังอย่างเดียวนะ หลังจากนั้นไทยก็ยื่นเรื่องต่อไปยังองค์กรระหว่างประเทศทันที ทั้งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และที่สำคัญคือยื่นเรื่องถึงญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นฮะ
เพราะในขณะนั้น ญี่ปุ่นดำรงตำแหน่งประธานอนุสัญญาออตตาวาครับ
อ๋อ อนุสัญญาออตตาวา อันนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึงนะคะ มันคืออะไรคะ
ครับ อนุสัญญาออตตาวา หรือ Ottawa Treaty เนี่ย ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันคือข้อตกลงระหว่างประเทศ ว่าด้วยการเอ่อห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามเก็บ แล้วก็ห้ามเคลื่อนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
อืม
พูดง่ายๆ คือเป็นกฎเหล็กของประชาคมโลกเลย การที่ไทยยื่นเรื่องนี้ถึงประธานโดยตรง ก็เหมือนกับการบอกว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข้อพิพาทชายแดนธรรมดา แต่มันคือการละเมิดกฎกติการะหว่างประเทศที่ร้ายแรง
เข้าใจแล้วค่ะ คือยกระดับปัญหาให้เป็นเรื่องของหลักการสากลไปเลย แต่หมัดเด็ดจริง ๆ มันยังไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมคะ
หมัดเด็ดที่สุด และก็ถือว่าเป็นการเดินหมากที่กล้ามาก คือการที่ไทยประกาศเชิญ ทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียน
เอ อี โอ ที
ใช่ครับ AEOT หรือ ASEAN Observer Team ให้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่จริงด้วยตัวเองเลย การทำแบบนี้มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะ
มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ เพราะมันเหมือนกับพูดว่า เรามั่นใจในหลักฐานของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เชิญคนกลางเข้ามาดูได้เลย ถ้าเราผิดเราก็พร้อมรับ แต่ถ้าเราถูกคุณก็ต้องยอมรับความจริง มันเป็นความโปร่งใสที่มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงมาก
สูงมากครับ เพราะถ้าข้อมูลที่เรามีมันไม่แน่นพอเนี่ย การเชิญคนกลางเข้ามาก็เท่ากับยิงประตูตัวเองเลยนะ การตัดสินใจแบบนี้แสดงว่าฝ่ายไทยต้องมั่นใจในหลักฐานของตัวเองแบบสุดๆ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ไคลแม็กซ์ของเรื่องทั้งหมด
และจุดเปลี่ยนนั้นก็มาจากคนกลางอย่างมาเลเซียนั่นเอง ซึ่งสถานการณ์มันซับซ้อนกว่าที่คิด เพราะดูเหมือนว่าในรัฐบาลมาเลเซียเองก็ไม่ได้มองภาพเดียวกัน
ใช่ครับ ตรงนี้คือจุดพลิกผันของจริงเลย ในขณะที่นายกมาเลเซียคุณอันวาอิบราฮิมกำลังพยายามจะไกล่เกลี่ย พยายามจะดึงไทยกับกัมพูชามานั่งคุยกัน
พยายามจะประนีประนอม
ใช่ครับ ให้เรื่องมันจบแบบนุ่มนวลที่สุด จู่ๆก็มีระเบิดลูกใหญ่หล่นลงมากลางวง
ระเบิดที่ว่านี่ไม่ใช่ระเบิดจริง แต่เป็นระเบิดทางการทูต
ถูกต้องครับ คือรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียเองเลย คุณโมฮัมหมัดฮาซัน กลับออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งคำแถลงนั้นไม่ได้มาจากการคาดเดา แต่เป็นการอ้างอิงรายงานโดยตรงจากทีม AOT
อ๋อ จากทีมที่เข้าไปตรวจสอบ
ไม่ใช่ระเบิดเก่าอย่างที่กัมพูชากล่าวอ้าง
กลายเป็นว่าคนหนึ่งพยายามจะประนีประนอม แต่อีกคนในรัฐบาลเดียวกันกลับออกมาพูดความจริงที่หักหน้าอีกฝ่ายไปเต็มๆเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะนั่น
นี่คือสิ่งที่ทำให้เกมการทูตครั้งนี้น่าทึ่งมากครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้น การตัดสินใจของรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย มันมีเหตุผลที่หนักแน่นรองรับอยู่ คือแหล่งข่าววิเคราะห์ว่า หลักฐานที่ทีม AOT ไปเก็บมาเนี่ย ทั้งชนิดระเบิด สภาพหมายเลขซีเรียลต่างๆ มันชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์มาก ชัดจนบิดเบือนไม่ได้เลย
คือหลักฐานมันมัดตัวแน่นจนดิ้นไม่หลุด
แน่นจนปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ในสถานการณ์แบบนั้น มาเลเซียในฐานะคนกลาง ถูกบีบให้ต้องเลือก ทางแรกคือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หรือเข้าข้างกัมพูชาเพื่อรักษาน้ำใจ แต่ผลที่จะตามมาคือความน่าเชื่อถือของมาเลเซียแล้วก็ของ AOT ทั้งหมดจะพังทลายลงไปเลย
กับอีกทางเลือกหนึ่ง
อีกทางเลือกหนึ่งคือการยืนอยู่ข้างความจริงที่พิสูจน์ได้ แม้ว่ามันจะทำให้เพื่อนบ้านต้องเสียหน้าอย่างรุนแรงก็ตาม ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียเลือกทางที่สองครับ เขาเลือกที่จะรักษาหลักการและความน่าเชื่อถือไว้ มากกว่ามิตรภาพที่ตั้งอยู่บนข้อมูลที่ไม่เป็นจริง
เพราะคนกลางที่ทุกฝ่ายยอมรับออกมาพูดแบบนี้ ผลกระทบมันคงไม่ใช่แค่เรื่องทุ่นระเบิดแล้วใช่ไหมคะ มันน่าจะสั่นคลอนเรื่องเล่าทั้งหมดของกัมพูชาไปเลยหรือเปล่า
มันคือ domino effect เลยครับ เมื่อเสาหลักต้นแรกคือเรื่องระเบิดเก่าถูกโค่นลง เสาหลักต้นที่สองคือ เรื่องไทยยิงพลเรือน ก็พังครืนตามลงมาทันที
อืม
เพราะความน่าเชื่อถือของผู้พูดมันหมดไปแล้ว ในเมื่อคุณโกหกเรื่องหนึ่งได้ทำไมคนอื่นจะต้องเชื่อคุณในอีกเรื่องหนึ่งด้วยล่ะครับ นี่คือการหน้าแหกกลางเวทีโลก
คำว่าหน้าแหกกลางเวทีโลกนี่มันรุนแรงมากนะคะ มันหมายถึงการสูญเสียเครดิตทางการทูตไปเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การพ่ายแพ้ในข้อพิพาทนะ แต่มันคือการสูญเสียความไว้วางใจ ซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย ตอนนี้เครดิตของรัฐบาลกัมพูชาในสายตาอาเซียน แทบจะติดลบไปแล้ว
ดิฉันว่าเรื่องแรงกดดันก็น่าสนใจนะ เพราะมันไม่ใช่แค่แพ้เกมการทูตข้างนอกอย่างเดียว แต่ข้อมูลที่เราได้มาอย่างชี้ว่ามันมีปัญหาที่รออยู่ข้างในบ้านของเขาเองด้วย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ แหล่งข่าวชี้ให้เห็นภาพเลยว่า ระบอบฮุนเซนกำลังเจอกับพายุสามลูกพร้อมๆกัน ลูกแรกคือความพ่ายแพ้ทางการทหาร ลูกที่สองคือความพ่ายแพ้ทางการทูตที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ
ที่โลกไม่เชื่อ
ใช่ครับ โลกไม่เชื่อเพราะอาเซียนเองเป็นคนออกมาแฉ
แล้วพายุลูกที่สามล่ะคะ
ลูกที่ สาม คือวิกฤตภายในประเทศครับ ซึ่งเป็นผลกระทบที่เป็นรูปธรรมมาก หนึ่ง คือปัญหาแรงงานที่เริ่มปะทุขึ้น จากการที่ไทยเริ่มชะลอการออกวีซ่า
อ๋อ เรื่องนี้กระทบปากท้องคนของเขาโดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับ แล้วก็อีกปัญหาที่ใหญ่มาก คือเศรษฐกิจที่รุนแรงขึ้น จากการที่สหรัฐประกาศคว่ำบาตร Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจในกัมพูชา เรียกได้ว่าตอนนี้เจอปัญหาทุกทิศทางจริง ๆ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่าเราต้องพูดถึงและเน้นย้ำกันให้ชัดๆนะคะ คือในข้อมูลที่ได้มา มีการขีดเส้นใต้เรื่องหนึ่งเอาไว้ชัดเจนมาก
ครับ และเป็นเส้นใต้ที่สำคัญมากด้วย คือแหล่งข่าวพยายามแยกแยะ และชี้เป้าอย่างเจาะจงว่า การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ พุ่งเป้าไปที่การกระทำของระบอบฮุนเซน หรือกลุ่มผู้มีอำนาจ ไม่ได้เป็นการกล่าวโทษประชาชนชาวกัมพูชาโดยรวม ซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม เป็นการให้เกียรติและแยกแยะระหว่างรัฐบาลกับประชาชนออกจากกัน
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญมาก เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งของรัฐบาล ลุกลามไปเป็นความเกลียดชังระหว่างประชาชน
พอได้เจาะลึกแบบนี้แล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ จากตอนแรกที่ดูเหมือนเป็นข้อพิพาทชายแดนธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นกรณีศึกษาของการต่อสู้กันระหว่างเรื่องเล่าทางอารมณ์ กับกระบวนการที่อิงหลักฐาน ซึ่งสุดท้ายแล้ว ชัยชนะก็ตกเป็นของฝ่ายที่อดทนและยึดมั่นในกระบวนการที่โปร่งใส
ถูกต้องเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าในโลกยุคใหม่ การทูตแบบมืออาชีพที่ใช้ข้อเท็จจริง กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็กลไกที่เป็นกลางเนี่ยยังคงมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ยุทธศาสตร์ของกัมพูชาที่พึ่งพาข้อมูลที่ไม่เป็นจริง อาจจะได้ผลในระยะสั้นๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เมื่อต้องเจอกับการตรวจสอบจากบุคคลที่ สาม และสิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้น และน่าขบคิดต่อครับ
พอจะสรุปได้ว่าในยุคที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลที่ถูกบิดเบือน หรือแม้กระทั่งข่าวปลอม การมีอยู่ของผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางที่ทุกฝ่ายให้ความเชื่อถือ มันอาจจะเป็นเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่เรามีในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ
และมันก็น่าคิดต่อไปอีกนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากในอนาคต แม้แต่ความเป็นกลางของผู้สังเกตการณ์นั้น กลับถูกตั้งคำถามเสียเอง ในโลกที่ทุกคนสามารถสร้างความจริงในเวอร์ชั่นของตัวเองได้ ใครกันที่จะเป็นผู้ตัดสินความจริงขั้นสุดท้ายได้อีก นั่นคือคำถามใหญ่ที่เรื่องราวครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนต้องขบคิดกันต่อครับ